ซ้ายขวานับเป็น1ครั้งทำทุกท่าที่ท่าละ8ครั้งนะคะเพียงแค่7ท่านี้ทำ2รอบค่ะ เริ่มด้วยท่าที่1ก่อนนะคะ
เย็นยามลมช่วยมาละชักว่าวขึ้นฟ้าละละอะไรเล่นลม
1 2
ยามเย็นลมช่วยมาละชักว่าวขึ้นฟ้าละละอะไรเล่นลม
3 4
เป็นพายผ่านพ้นละลมฟ้าเล่นลมมาสุขสมดังใจกำเจือกแน่นไว้ละยกใส่ดึงสายละให้ลอยลม
5 6 7 8 ท่าที่2
บ น
1 2 3 4 5 6
บนลมบนลมแรงกันนาแห่งลมแรงละพัดบอยหนาวสัตว์
7 8 ท่าที่3
บนลมบนลมแรงกันนาแห่งลมแรงละพัดบอยหนาวสัตว์สถานวันไหวว่าเอ้ยปักใจละไม่ถึงการนาวานม
1 2 3 4
มันนาบนปากลงมาละน้อยความกำหนึ่ง
5 6 7 8ท่าที่4 1 2 3 4
เธอลาไปไกลตาละมองว่าวบนฟ้าละแล้วฟ้าใจเศร้า
5 6
เธอลาไปไกลตาละมองว่าวบนฟ้าละแล้วฟ้าใจเศร้า
7 8ท่าที่5
เงียบเหงา ห่างหายเจ้าร้างหักไกลละเป็นละลับลา
1 2
ลืมสิ้นเลยนะคำมันสัญญาละไม่ว่าเริ่มเคี
3 4
ย
5 6
ไว
7
้
8ท่าที่6 1 2
แรงลมบนน้ำมาแล้วว่าเอาใส่บนฟ้าและเชือกยงสายขาดแรงลมบนน้ำมาแล้วว่าเอาใส่บนฟ้าและเชือกยงสายขาดโรคหายหักเกไม่พายเป็นบุญละนอนได้ลับตา
3 4 5 6 7 8ท่าที่ 7
เหมือนดังการดาที่จากมานาละนี้ความกัน
1 2
ดา
3 4 5 6 7 8ท่าที่1รอบที่ 2
เย็นยามลมช่วยมาละชักเบาขึ้นฟ้าละละลอยเล่นลม
1 2
ยามเย็นลมช่วยมาละชักเบาขึ้นฟ้าละละลอยเล่นลม
3 4
เป็นพายผ่านพ้นละลมฟ้าเล่นลมมาสุขสมดังใจกำเจือกแน่นไว้ละยกสายดึงสายละให้ลอยลมบ
5 6 7 8 ท่าที่2
น
1 2 3 4 5 6 7 8ท่าที่3
บนลมบนลมแรงกันนาแห่งลมแรงละพัดบอยหนาวสั่น
1 2
บนลมบนลมแรงกันนาแห่งลมแรงละพัดบอยหนาวสั่น
3 4
สถานวันไหวบอกเอ้ยปักใจละไปถึงกันดาวันนม
5 6
บ้านนาบนปากลมมาละน้อยความกัน
7 8 ท่าที่4 1 2 3 4 5 6
เธอลาไปไกลตาละมองมองบนฟ้าละแล้วมาใจเศร้า
7 8ท่าที่5
เธอลาไปไกลตาละมองมองบนฟ้าละแล้วพาใจเศร้า
1 2
เงียบเหงา ห่างหายเจ้าร้างห่างไกลละเป็นละลับลา
3 4
ลืมสิ้นเลยนะคำมันสัญญาละเววารวมเคียง
5 6 7 8ท่าที่6 1 2 3 4
แรงลมบนน้ำมาละเบาใส่บนฟ้าและเชือกยงสายขาดแรงลมบนน้ำมาละเบาใส่บนฟ้าและเชือกยงสายขาด
5 6 7 8 ท่าที่7 ท่าสุดท้าย
ร้องไห้หักเหไม่ไปเป็นผลละโดนในละตา
2
เหมือนดังการดาที่จากมานาละหนีความกัน
3 4
ดา
5 6สุดยอด 7 8 คูดาว
เอานั้นเรือใบยาวไป